พามาชมกอไผ่จ้า กอไผ่นะคะ เรียกว่าไผ่เหลืองเนาะพี่น้อง หนูบ่ฮู้ว่าชื่อว่าไผ่หยังดอก แต่หนูเห็นเพิ่นต้นสีเหลืองๆเนาะ มีหน่อใหม่ขึ้นพร้อมนี่ สวยงามมากเลยค่ะ ธรรมชาตินะคะ กอไผ่เหลืองค่ะ กอไผ่ตรง กอไผ่ลืมเธอ หรือว่ากอไผ่ลืมรักเนาะจ้ะ ก็นี่นะคะ มาเบิ่งกอไผ่ กอไผ่ไม้ตรงนะคะ ไม้เขาก็จะตรงดิ่งเลยเนาะค่ะ กอไผ่ไม้ตรง เป็นกอไผ่ไม้ตรง สวยงาม ลวดลายงามงามค่ะ ลวดลายงามมากเลย นี่คือหน่อเนาะ หน่อใหม่เพิ่นแทงขึ้นมาใหม่นี่ หน่อนี่แทงขึ้นมาอ่อนๆเลยเนาะ ยาวสูงแล้วเนาะ ยาวสูงแล้ว ก็เป็นวิวกอไผ่นะคะ มาฝากทุกคนทุกท่านนะคะ กอไผ่ไม้ตรงค่ะ กอไผ่สวยงาม เป็นไม้ไผ่ประดับได้เนาะค่ะ เป็นไม้ไผ่ที่สวยงามมากเลย สีเหลืองค่ะ เขาจะไม่ได้เป็นลำสีเขียวนะคะ เขาจะแตกต่างกับกอไผ่ชนิดอื่น เขาจะเป็นสีเอกลักษณ์ของเขาคือสีเหลืองๆค่ะ นี่คือลายไม้ไผ่นะคะ ลายของไม้ไผ่เองเลยนะคะ ไม่ได้ขีดเขียนอะไรเลย เป็นลายของเขาเลยค่ะ เป็นลายไม้ไผ่ ไม้ไผ่ตรงสีเหลือง พอต้นเขาสีเหลือง หนูก็เลยเรียกว่ากอไผ่ไม้ตรงสีเหลืองค่ะ ก็จะไม่สีเขียวนะคะ ต้นเขาก็จะสีเหลืองๆแบบนี้เลยจ้ะ ลวดลายงามมากเลย นี่คือหน่อไม้นะคะ นี่คือเป็นหน่อ เป็นนางหน่อเนาะ นี่ก็จะมีกาบเนาะ ถ้าเขาแก่แล้วเขาก็จะหลุดเองตามธรรมชาติค่ะ ก็จะมีอะไรหน่อไม้ ตรงนี้ก็เป็นเปลือกของเขา ตอนเล็กๆก็ห่อหุ้มไว้นะคะ ก็จะมีตานะคะ เวลาเอามาปลูกนะคะ ต้องเอาด้านตาตัวนี้นะคะ เขาจะมีตาอยู่นะคะนี่ เอาตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็เอาลงพื้นดินนะคะ ตัวนี้ก็จะแตกนะคะ ตาเขาจะแตกแขนงออกมา สวยงามเยอะแยะมากมายนะคะ เหมือนตัวนี้ละค่ะนี่ นี่คือถ้าสมมุติตัดไปปักชำได้เลยนะคะ เพราะว่าออกรากแล้วนี่ เตรียมตัวที่จะออกไปวางไว้พื้นดินนี่ก็คือพร้อมที่จะปลูกได้เลยนะคะ สวยงามนะคะ เป็นป่านะคะ เป็นปลูกไว้ป่า พื้นที่สวนค่ะ พื้นที่สวนดินทรายจ้ะ ก็พามาชมวิว กอไผ่เหลืองค่ะ กอไผ่ไม้ตรงสีเหลืองนะคะ ก็เป็นลวดลายของเขา แบบตัวของเขาเลยนะคะลำนี้สวยงามมากเลยค่ะลำใหญ่แล้วก็มีสีสันที่สวยงามมากค่ะก็บ้านอีสานก็คือเอามาไว้ล้อมรั้วหรือว่า เอามาเป็นไม้ประดับก็ได้ค่ะไว้เป็นทำรั้วบ้านหรือว่า รั้วสวนประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าใครสนใจก็ มาได้เด้อค่ะมาดูมาชมได้นะคะ ต้นไม้ไม้ไผ่ของเขาเอกลักษณ์เป็นรูปลักษณ์ของเป็นแบบของเขาเลยนะคะเป็นลายของเขาเลยนะ ลายงามมากเลยค่ะ สวยงามนะคะเป็นสีเขียวมาคาดสีเหลือง แล้วก็ทำให้ดูสวยงามกิ๊บเก๋นะคะลายเขาก็จะมีเหลืองไปทั้งป้องหนึ่งแล้วก็จะมีคาดอีกป้องหนึ่งแล้วก็จะมีคาดไปอีกป้องหนึ่งเนาะก็จะทำให้ดูสวยเก๋เนาะ สวยเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะเป็นรูปแบบของเขาเองน่ารักน่ารักเลยค่ะเป็นลำไม้ไผ่ที่น่ารักนะคะเป็นลำไม้ไผ่ที่มีความสวย มีความงามเป็นตัวของตัวเองค่ะ เป็นตัวของตัวเองเลยก็คือมีลวดลายโดยที่ไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเลย ป้องเป็นป้องเป็นป้องนะเป็นข้อเป็นป้อง ป้องนี้ก็จะลายสวยงามมากเลยมีสีเหลืองคาดสี เขียวนี่แต่ข้อนี้นะคะแต่ป้องนี้ก็จะเหลืองไปทั้งลำเลยแล้วก็จะมาอีกข้อนี้ก็จะมีคาดเนาะมีคาดลาย เป็นสลับข้อสลับลำไปเนาะ สลับลำไปอุ้ยงามค่ะ บางทีก็ สลับข้อนี้ลายด้านนี้นะคะอีกข้อนี้ก็มาลายอีกด้านนี้นะคะโอ้ยดูเป็นธรรมชาติดูที่เป็นตัวของเขาที่อ่อนโยนเลยนะคะเป็นรูปแบบไม้ไผ่ที่สวยงามเป็น ตัวของไม้ไผ่ตัวนี้คือไม้ไผ่ตรงสีเหลืองนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าไม่รู้จักชื่อค่ะก็เรียกขานตามที่เราเห็นเลยนะคะก็ขอบคุณที่มาชมกอไผ่ด้วยกันสวัสดีค่ะ